ปัญญุติวัฒน์ที่ติรุกใจอันนัฐกิจ
อีกหนึ่งความน่ารักจากงานวันเกิดของน้าพลอยเมื่อวานค่ะ ซึ่งเมื่อวานนะ งานวันเกิดของน้าพลอยจัดแบบขมวดทั้งหมด 5 คนของเจ้าของวันเกิดนะ แล้วก็มีโมเมนต์น่ารักมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดในกลุ่มนั่นเองค่ะ
พุทธเรียกก่อนจังทีพีวัสุ B X Y 12 B X Y 12 พัสวี
พัสวี
มั
มาคิด
มาคิด
ขุนพล
ขุนพล
ชุติวัฒน์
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 ชิมจิวุ
อะไรนะ
ชิมจิวุ
คิมจีฮุกเพื่อนนะ
คิม
ใครนะ
คิมจิน
คิมจีฮุก
คิมจินบุ๊ก โอเค
และล่าสุดค่ะทางน้าพลอยนะคะ ได้อัปเดตโมเมนต์ที่น่ารักสุดๆนะคะ แล้วก็มีแคปชั่นบอกว่าเมื่อ gen อัลฟาสอนอีป้าอีน้าร้องเพลงนะคะ
พัสวีขุนพลมาคัส
ไม่ใช่
ไม่หรอก
พัสวีมาคิดขุนพลชุติวัฒน์คิมจินวุกชัย
ก่อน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 พัสวีมาคิสขุนพลชุติวัฒน์คิมซองอุก
ไม่ใช่คิมจินวุก
คิม
คิมอะไรนะพี่เหนิง คิมจิน
คิมจินฮุก
ใครต่อ
โอเคได้แล้วเราได้5 คนแล้ว
แล้วใครต่อ
แล้วใครต่อ
ชายานนท์
ชัยยานนท์
ชายานนท์
ช
ใครต่อ
ชายานนท์
ชายานนท์
ชัยยานนท์
ชายานนท์
ชายานนท์คือพี่ไทยเหรอโอเคแล้วใครต่อชายานนท์แล้วใครต่อ
ชัยยานนท์
พุทธชัย
พุทธชัยชายานนท์พุทธชัย
พุทธชัยชัยนนท์พุทธชัย
อเดชกร
อะไรนะ
อเดชกร
อเดละคร
เป็นโมเมนต์ที่น่ารักสุดๆไปเลยนะคะสำหรับคุณครูgen อัลฟาค่ะ ที่สอนป้าป้านะนะ Gen X Gen Y ร้องเพลงค่ะ ทุกคนต้องไปติดตามรับชมนะคะ ที่ช่องทางของน้าพลอยค่ะ จัดเต็มความน่ารักเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะ คุณครูgen อัลฟาก็คือสอนเก่งมากๆ แต่ที่ผิดก็น่าจะเป็นคุณนักเรียน Gen X Gen Y นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ
ขุนพลชุติวัฒน์คิมจินฮุก
ชายานนท์ใครถ่ายรูป
เอาห้ามถ่ายรูปโอเค
ไม่มีไม่มีไม่มี
หนึ่งสองสาม
ทำไมตรงนั้นมีกล้อง
สาม
ทำไมตรงนั้นมีกล้อง
ขุนพลชุติวัฒน์คิมจินฮุกชายานนท์
ชายานนท์
ชายานนท์
นัฐกิจ
นัฐกิจ
คุณครูgen อัลฟาก็คือความจำดีความจำแม่น และก็ตั้งใจสอนนักเรียน Gen Y Gen X สุดๆเลยนะคะ มาดูระดับความจำของนักเรียน Y Gen X Gen Y บ้างค่ะ จะความจำดีแค่ไหน ผลประกอบการของคุณครูนะคะ ที่ตั้งใจสอนจะเป็นยังไงคะ
เกล
ตอนนอนแกก็ร้องเรา
วีมาคิดขุนพลชุติวัฒน์คิมจองฮุก
จิมจิว
คิมจินฮุก
ชายาน
ชายานนท์
นัฐกิจ
นัฐกิจ
พุทธชัย
พุทธชัย
อเดชกร
อะไรกร
อเดชกร
อะไรกร
จากที่
จากที่
บิวเพชร
บิวเพชร
ไม่ใช่ จังที่
ตังที่
วี
เอาลีมาโต
U S
B U S
Y D W
I D W
B U S
B U S
ปาตวี
มาคิดขุนพลชุติวัฒน์คิมจิงกุ๊ก
โดยรวมแล้วนะคะสำหรับการสอนร้องเพลงของคุณครูgenอัลฟ้ากับนักเรียน Gen X Gen Y ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะทุกคนประสบความสำเร็จไปอย่างสวยงามนะคะ
ที่มาสุ B U S ปันเวล B U S ปันเวล B U S ปันเวล